สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะมารีวิวทุกเมนูของร้าน Copper Buffet นะคะ ทั้งคาวและหวานจะมีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะโดยร้าน Copper นะคะจะตั้งอยู่ที่ห้างเดอะเซนต์ปิ่นเกล้าชั้น 3 ค่ะ แล้วพอมาถึงนะคะ เราต้องเข้าไปติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ก่อนเพื่อรับเบอร์โต๊ะนะคะ โดยแพรนะคะจะเริ่มจากเมนูที่ทานประจำก่อนค่ะ เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับครัวซองเนยฝรั่งเศสนะคะ แนะนำให้จุ่มกินคู่กันแบบนี้เลย ส่วนเมนูต่อมานะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกที่ร้านนะคะ จะมีทั้งแบบเนื้อแล้วก็หมู โดยตัวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเขานะคะ จะปรุงมาให้พร้อมทานแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย รสชาติถือว่าค่อนข้างเข้มข้นเลยนะคะและเมนูก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะคะ จะมีทั้งแบบเส้นแล้วก็แบบเกาเหลาค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินเส้นก็สามารถสั่งเป็นเกาเหลาอย่างเดียวได้นะคะ ส่วนเมนูต่อมาค่ะ จะเป็นเมนูข้าวซอย ซึ่งเป็นเมนูข้าวซอยเส้นสดออกใหม่ ที่นี่นะคะจะมีทั้งข้าวซอยแก้มวัวข้าวซอยไก่ burn นะคะ แล้วก็จะมีพวกข้าวซอย lobster ซึ่งเป็นเมนูพิเศษทางด้านนี้นะคะจะเป็นลายอาหารร้อนค่ะ ก็จะมีทั้งขนมจีนน้ำยาปูใบชะพูนะคะ แล้วก็พวกข้าวราดต่างๆ ก็จะมีไข่พะโล้แกงเขียวหวานแล้วก็เป็ดตุ๋น ซึ่งพวกเมนูอาหารร้อนก็อร่อยนะคะ อย่างขนมจีนน้ำยาปูก็คือใส่เนื้อปูมาแบบแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนเมนูต่อมานะคะ เป็นซูชิเนื้อวากิว burn ไฟ โดยความโจดจันของเมนูนี้นะคะ อยู่ที่ขนาดข้าวค่ะ ที่มีขนาดเล็กมากเข้ากับปลายนิ้วเลยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูโซนอาหารทะเลแล้วก็ซีฟู้ดกันบ้างค่ะ อย่างทางด้านนี้นะคะ จะเป็นกุ้งเผาก็จะมาเป็นตัวๆข้างในก็จะเป็นหัวเยิ้มๆเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นหอยนางรมสุราษฎร์แล้วก็จะมีซีฟู้ด on ice ค่ะ มีทั้งกุ้งแดงแล้วก็หอยแมลงภู่เลยซึ่งเมนูหอยนางรมนะคะ ไม่เหมาะกับคนที่ธาตุอ่อนนะคะ ถึงจะชอบทานแต่ให้ระมัดระวังอย่าทานเยอะเกินไปเพราะอาจจะท้องเสียได้ค่ะและนอกจากแบบสดนะคะ ที่นี่จะมีซีฟู้ดดองซีอิ๊วด้วยค่ะ มีทั้งกุ้งแล้วก็หมึกสามารถสั่งได้เลยนะคะ ของดองนะคะ ถือว่าดองได้เข้าเนื้อดีเลยค่ะ และถัดมาจะเป็นเมนูพาสต้าโดยวันนี้นะคะ แพรจัดมาลองทุกเมนูเลยค่ะ เดี๋ยวแพรจะเรียงรายชื่อให้ในคลิปนี้เลยนะคะเรื่องพาสต้าของบุฟเฟ่ Copper นะคะ จะเป็นพาสต้าแบบเส้นสดทั้งหมดค่ะ เรียกได้ว่ามากินที่เดียวคือคุ้มเลยนะคะ เพราะว่ามีให้เลือกหลากหลายมากๆ ที่เขากำลังทำอยู่นะคะ จะเป็นพาสต้าชีส wheel ค่ะ เขาจะเอาไปผสมกับซอสทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็จะเอามาคลุกกับพาร์เมซานชีส เสร็จแล้วก็จะ burn ไฟบนล่างค่ะ จนหอมๆแบบนี้เลย ซึ่งถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ แนะนำให้จัดสปาเกตตี้พริกกระเทียมเลยค่ะ วันนี้แพรสั่งเป็นแบบเบคอน ส่วนจานนี้นะคะ เป็นลาวิโอรี่ไส้ผักโขม ของเจ้านี้นะคะ จะผัดมากับซอสมะเขือเทศรสชาติเข้มข้นเลยค่ะ และเมนูต่อมานะคะ จะเป็นพวกสเต็กเทปปันยากิ โดยเมนูที่แพรสั่งของ station นี้นะคะ จะเป็นพวกสเต็กปลากระพงปลาอลาสก้าโซซอสเนยเลมอน sear แซลมอนซอสยูซุสะโพกไก่พริกไทยดำซอสครีมเกาลัดแล้วก็อบเป็ดรมควันซอสส้มค่ะ และ station ถัดมานะคะ เป็นพวกของทานเล่นค่ะ เมนูพวกนี้นะคะ สามารถไปยืนต่อแถวรับอาหารได้เลย ซึ่งส่วนตัวนะคะแพรชอบเมนูของทอดที่นี่ทุกตัวเลยค่ะ เพราะว่าเขาทอดใหม่นะคะ มีทั้งกุ้งเทมปุระกุ้งทอดซอสไก่ทอดแล้วก็หอยนางรมทอดค่ะ โดยรวมเมนูของทอดทุกตัวนะคะ ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ กรอบดีไม่เหนียวไม่หืนนะคะ ส่วนเมนูต่อมาเป็นพวกของย่างค่ะ แล้วก็เมนูใหม่ มีทั้งหนวดหมึกย่าง กุ้งย่างหนวดปลาหมึกทอดแล้วก็เกี๊ยวซ่าเป็ด โดยเมนูที่ชอบเป็นพิเศษของ station นี้นะคะ ก็คือกุ้งย่างค่ะ เพราะว่าเขาจะแกะเปลือกมาให้เลย ส่วนหมึกย่างก็อร่อยนะคะ จิ้มคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดและ station ต่อมานะคะ เป็นซาชิมิ โดยซาชิมินะคะจะมีทั้งแซลมอน หอยโฮตาเตะ ปูอัดไข่หวาน กุ้งซาชิมิ แล้วก็ฮามาจิค่ะ สามารถสั่งให้เชฟแล่ให้ได้เลยนะคะ ซึ่งเมนูซาชิมิที่ชอบที่สุดนะคะ ก็คือหอยโฮตาเตะค่ะ สดหวาน ส่วนนี้นะคะจะเป็นซูชิในบุฟเฟ่ทั้งหมดที่สั่งมาค่ะ และสิ่งที่ชอบซูชิของที่นี่นะคะ ก็คือคำไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ และข้าวไม่เยอะมากนะคะทำให้เราลองชิมได้หลาย ๆคำซึ่งตัวแพรนะคะ ชอบซูชิปลาไหลญี่ปุ่นมากค่ะ และเขายังมีเมนูเต้าหู้เย็นฮอกไกโดกับมินิชิราชิด้วยนะคะ และถัดมาเป็น station ส้มตำซึ่งเมนูส้มตำนะคะ แพรออกตัวก่อนเลยว่าแพรชอบส้มตำของที่นี่มากค่ะ เพราะว่าตำใหม่แล้วเส้นเขาไม่ยมนะคะ ตัวเส้นมะละกอมีความกรอบ แล้วก็สามารถ request เมนูได้ และที่สำคัญเขาแยกครกที่เป็นปลาร้ากับไม่ปลาร้าและใครไม่ชอบกินเส้นนะคะเขาก็จะมีพวกเมนูยำด้วยค่ะ มีทั้งยำแซลมอนยำเนื้อย่างแล้วก็ยำคอหมูย่างนะคะ น้ำยำรสชาติจัดจ้านมาก และถัดมานะคะเป็นโซนสลัด โดยปริมาณสลัด 1 จานนะคะเขาจะเสิร์ฟมาแบบกำลังดีค่ะ ซึ่งส่วนตัวแพรชอบเมนูสลัดปูนิ่มซอสวาซาบิมาโยมากๆ ปูนิ่มกรอบดีเลยนะคะ ส่วนผักก็สดกรอบ ส่วน3เมนูนี้นะคะจะอยู่ข้างๆกับสลัดเลยค่ะ มีพวกผักโขมอบชีสปลาซาจินึ่งแล้วก็หมูอบ และถัดมานะคะจะเป็นพวกเมนูอาหารจานเดียวค่ะ มีทั้งข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดมันเนื้อ แล้วก็พวกผัดไทยนะคะ ผัดไทยนะคะจะมี 3 แบบ มีทั้งผัดไทยคอหมูย่าง ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ แล้วก็ผัดไทยปูนิ่มค่ะ ตัวเส้นผัดมาได้ซอสเข้มข้นดีเลยนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองค่ะ คือข้าวผัดมันเนื้อค่ะ ตัวนี้ผัดมาได้หอมมันเนื้อมาก แล้วก็ไม่เลี่ยนมากนะคะ ส่วนเมนูข้าวผัดกะเพรานะคะ จะมีทั้งหมด 3 ตัวค่ะ มีทั้งเนื้อวากิว ลิ้นวัว แล้วก็หมู และทุกจานนะคะเขาจะมีไข่ออนเซ็นมาให้ พอกินคู่กับกะเพราคือลงตัวเข้ากันมากๆเลยค่ะ ไข่เยิ้มๆเลย และในบุฟเฟ่ต์นี้นะคะเขาจะรวมเครื่องดื่มแล้วนะคะ มีจุดกดน้ำอัดลมทั้งสองฟากของบุฟเฟ่ต์ค่ะ และตรงกลางนะคะ จะเป็นจุดเครื่องดื่มในโต๊ะซึ่งเมนูที่มาแล้วห้ามพลาดนะคะ ก็คือชานมไต้หวัน ชามะนาว fruit punch ชาเขียวมะลิน้ำผึ้งมะนาวค่ะ อร่อยทุกตัวต้องลองให้ครบเลยนะคะแต่ที่เขา renovate ใหม่นะคะเขามี station ใหม่ด้วยค่ะ เดินไปทางฝั่งขวาของเครื่องดื่มในโต๊ะนะคะ จะเจอ station grill bar ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นพวกสเต็กแล้วก็จะมีพวกเมนูรมควันหอมๆด้วยค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเราก็จัดมาลองทุกเมนูเลยค่ะ โดยเมนูที่ห้ามพลาดนะคะ ก็จะเป็นพวกลิ้นวัวซูวีสเต็กเนื้อออสเตรเลีย สเต็กเนื้อแกะ สเต็กหมู sear หอยเชลล์นะคะ และก็พวก smoky pork rib จานแรกที่ชิมนะคะ จะเป็นลิ้นวัวซูวีค่ะ ตัวนี้นุ่มมาก ส่วนอันนี้นะคะเป็น Copper smoky pork rib หรือซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ หอมรมควันสุดๆ ส่วนสเต็กหมูซอสทรัฟเฟิลก็อร่อยนะคะ และนอกจากบุฟเฟ่อาหารคาวนะคะเขายังมีบุฟเฟ่ของหวานด้วยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ จะเป็น dessert house ซึ่งของหวานในรอบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งพวกเมนูออกใหม่อย่างเช่นพวกมาการองค่ะ แล้วก็พวกเมนูเก่าๆพานาคอตต้า coffee cream หรือว่า crème brûlée นะคะ แล้วก็จะมีพวกเมนูชีสเค้กค่ะ ซึ่งเมนูนี้อร่อยมากละลายในปาก ซึ่งวันนี้นะคะ แพรก็จัดมาลองทุกเมนูเหมือนเดิมค่ะ และพวก Beyond Toast ก็คืออร่อยนะคะ มีให้เลือกหลายตัวเลย และตอนนี้นะคะเขาจะมีพวกเมนูพิเศษที่ collab กับเชฟด้วยค่ะ อย่างตอนนี้มีเมนูทาร์ตเลตคาราเมลที่ collab กับเชฟเจมส์นะคะ เจ้าดังจากพรานนก ซึ่งเมนูชีสเค้กนะคะ จะได้มาคนละหนึ่งที่ค่ะ ตัวนี้กินคู่กับซอสราสเบอร์รี่นะคะ อร่อยมาก ส่วนพานาคอตต้าวานิลานะคะ เสิร์ฟมาคู่กับซอสเบอร์รี่หอมคาราเมลอร่อยเหมือนเดิม แต่ถ้าใครชอบกินมาการองนะคะ แนะนำให้จัดมาการองทัฟเฟิลกับมาการองชาเออร์เกเลยค่ะ อร่อยหอมทั้งคู่นะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะจะเป็นทาร์ตเล็ตคาราเมลค่ะ กัดเข้าไปก็คือเจอคาราเมลเยิ้มๆเลย ส่วนจานนี้นะคะเป็น brioche banana mousse อัลมอนด์หอมกล้วยค่ะ ส่วนวาฟเฟิลคาราเมลก็อร่อยนะคะ ส่วนจานนี้เป็นช็อกโกแลตลาวาไส้เยิ้มๆสรุปรวมๆที่สั่งมาวันนี้นะคะ ประมาณ100กว่าเมนูค่ะ ตกคนละ 1,359 เองนะคะ เพื่อนๆลองไปกินกันดูนะคะ คุ้มจริง